สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมจะมารีวิวเครื่องสำอางจีนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ โดยวันนี้นะคะ เครื่องสำอางจีนที่แอมจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ชื่อว่า hanru นะคะ ถ้าเกิดแอมอ่านชื่อแบรนด์เขาผิดต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะไงเพื่อนๆไปดูกันเลยนะคะ ว่าแอมไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะที่แอมซื้อมานะคะ ก็จะเป็นอายไลเนอร์นะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Bing Big Eye Long Eyeliner นะคะมาในปริมาณ 1 กรัมนะคะ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาแพ็กเกจข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สลักก็จะเป็นภาษาจีนนะคะ ชื่อสีของเขาก็จะบอกอยู่ข้างใต้กล่องนะคะ แอมซื้อมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ ก็จะมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ เรามาดูเจ้าตัวข้างในกันเลยค่ะ ตัวข้างในก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย อันนี้เขาก็เขาเรียกว่าอะไรอะซีลมาอย่างนี้นะคะอันนี้แอมแกะไปแล้วเนาะ ก็แต่ว่าข้อเสียของเขานะคะก็คือมันไม่มีสีบอกแบบในแท่งอะก็คือเวลาใช้เราก็ต้องแกะดูนะคะ ยิ่งถ้าเป็นสีน้ำตาลกับสีดำนะคะ เวลาเราแกะดูอะคือตรงหัวพู่กันเขาอะสีมันจะใกล้เคียงกันก็คือเราต้องลองบนฝ่ามือก่อนนะคะ เราถึงจะรู้นะคะ เรามาดูตัวหัวของเขานะคะ หัวของเขาก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เป็นหัวพู่กันแบบนี้นะคะ ซึ่งเขียนง่ายนะคะ แบบนี้เลย เส้นคมเส้นอะไรดีนะคะ แต่เรื่องกันน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยแอมก็ยังไม่ได้ทดสอบนะแต่แอมได้ลองใช้ไปแล้วนะคะ ก็คือระหว่างวันไม่มีการเยิ้มนะคะ ชิ้นต่อไปที่แอมไปซื้อมานะคะ ก็จะเป็น มาสคาร่านะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Bowling Big Eye Slender Waterproof Mascara นะคะ มาในปริมาณ 8 กรัมนะคะ อันนี้รูปร่างหน้าตาของเขาข้างนอกนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ ซึ่งแอมก็อ่านไม่ออกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมีสีบอกนะคะ แอมซื้อมาด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็จะมีสีดำกับสีน้ำตาลนะคะ 2 เบอร์นะคะ เรามาดูตัวเจ้าข้างในกันนะคะ ข้างในก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ เป็นกลมๆแบบนี้ แต่ว่าอันนี้ดีหน่อยก็มีสีบอกตรงนี้นะคะ เป็นสีดำกับสีน้ำตาลนะคะ เรามาดูเจ้าตัวแปรงกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหน มันจะมาแบบนี้นะคะนี่ ก็คือแอมใช้แล้วรู้สึกว่ามันก็ยกโคนขนตาเราได้ดี แล้วก็ระหว่างวันขนตาเราไม่ตกอาจจะมีตกบ้างนะคะ เล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ตกเยอะแบบขนตาเดิมของเราอะไรขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงแอมจะมาใช้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ คือวันนี้แอมแต่งหน้าเสร็จมาเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือกรีดอายไลเนอร์กับปัดมาสคาร่านะคะ ยังไงเดี๋ยวแอมมากรีดอายไลเนอร์ให้เพื่อนดูก่อนนะคะ วันนี้แอมจะใช้เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวแอมจะมากรีดให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเส้นมันคมแบบไหน เดี๋ยวแอมลองตรงนี้เพื่อนๆดูก่อน นี่นะคะ เนี่ย เส้นมันคมอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวแอมลองกรีดให้เพื่อนๆดู ค่ะ เห็นไหม เส้นมันคมอยู่เนาะ แล้วก็กรีดง่ายด้วยค่ะ ต่อมาแอมเขียนอีกข้างนึง มีเสียงเข้าต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เหมือนข้างนอกเขาทำอะไรไม่รู้อะ ค่ะ สองข้างจะได้แบบนี้เลย ต่อมานะคะเรามาปัดมาสคาร่ากันค่ะ ก็จะปัดเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวแอมปัดอีกข้างหนึ่งให้เพื่อนดูก่อนว่าความแตกต่างระหว่างปัดกับยังไม่ปัดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นความแตกต่างมาอันนี้คือปัดแล้ว อันนี้คือยังไม่ได้ปัดนะคะ ขนตาเราก็จะดูแบบดูยาวขึ้นแล้วก็ดูมันงอนขึ้นนะคะ เหมือนต่อขนตาและนี่คือขนตาล่างแอมก็ปัดนะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็คือโอเคอยู่นะคะสำหรับผลลัพธ์ที่ได้ เนี่ย แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมปัดอีกข้าง เรื่องความกันน้ำนี้แอมยังไม่รู้นะคะว่ากันน้ำจริงหรือเปล่าตามที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวแอมจะลองทดสอบแบบเอาใส่ตรงแขนดูแล้วก็ลองฉีดน้ำให้เพื่อนๆดู ปัดแล้วไม่เป็นก้อนด้วยนะคะ นี่ค่ะสองข้าง เห็นไหม คือแบบมันทำให้ดูเราดูตาโตขึ้นนะคะ เห็นปะ เดี๋ยวแอมจะมาทดสอบความกันน้ำให้เพื่อนดูนะคะ แอมก็จะ ทำทุกด้ามเลยนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่ อันนี้เป็นสีน้ำตาล อันนี้เป็นสีขาว นี่ค่ะ เส้นเขียนง่ายเห็นปะ เนี่ย ต่อไปก็จะเป็นมาสคาร่า แต่มาสคาร่าแอมคิดว่าน่าจะไม่กันน้ำนะ ต่อให้ กล่องมันเคลมว่ามันเป็น waterproof ก็เหอะ นะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย นี่คืออายไลเนอร์นะคะ 3แถวบนแล้วก็2แถวล่างเป็นมาสคาร่าค่ะ เดี๋ยวเรารอมันแห้งไปแห้งแล้วเราฉีดน้ำเลย แอมคิดว่าก็น่าจะไปหมดเลย ต้องรอมันเซ็ตตัวก่อน นะคะ เดี๋ยวแอมถูตอนที่ยังไม่ฉีดน้ำให้ดูนะว่ามันถูแล้วมันจะออกไหมนี่ไม่ออกนะ นี่ ไม่ติดมือเห็นไหมคะ นี่คือไม่ออก เดี๋ยวเราลองฉีดน้ำกันดู ว่ามันจะกันน้ำหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแอมฉีดน้ำแล้วก็ลองซับ1ครั้งโดยที่ยังไม่ได้ถูนะคะ ดูซิว่าถ้ามันโดนน้ำเฉยๆแล้วเราไม่ได้ถูเนี่ย มันจะติดทิชชู่ออกมาหรือเปล่า มีติดนะคะก็จะเป็น มาสคาร่านะคะที่มันติดเห็นไหม เนี่ยแอมไม่รู้ว่ามันมองไม่เห็นอะ ก็จะมีตรงนี้ค่ะเห็นปะคาบๆแต่ว่าส่วนของอายไลเนอร์นะคะไม่ติดมาเลยนะเนี่ย เราก็ลองถูดูสิ ไม่หลุดนะคะเนี่ย ที่หลุดก็จะเป็นมาสคาร่านะคะที่หลุดต่อมาเราก็จะฉีดอีกหนึ่งครั้งแล้วเราก็ถูดูนะคะว่ามันจะหลุดหรือไม่หลุด นี่ นะคะแล้วเราก็ถู อายไลเนอร์นะคะก็คือไม่หลุดนะเห็นไหม เนี่ยอายไลเนอร์คือดีค่ะ คือไม่หลุดเนี่ยต้องถูแรงๆนะถ้าถูแรงๆนี่คือหลุดนะคะอายไลเนอร์แต่ถ้าเป็นมาสคาร่าถ้าถูก็คือ หลุดนะคะเนี่ย หลุดเป็นอย่างเงี้ยเป็นน้ำดำๆแต่ถ้าเป็นอายไลเนอร์นี่คือถ้า เราไม่ถูหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่หลุดนะแต่ต้อง ถูแรงนิดนึงนะคะเนี่ยหลุดเห็นปะ โอเคเลยนะคะเนี่ย แอมก็มาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเพราะว่าแอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องความติดทนนานอะไรอย่างเงี้ยแอมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าจากการทดสอบเนี่ยตรงแขนเราเนี่ย นี่ใช้ได้นะคะจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกรอบนะคะเรามาเริ่มจากตัวอายไลเนอร์เลยนะคะอายไลเนอร์นะคะหลังจากที่แอมได้ลองใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็รู้สึกว่าระหว่างวันนะคะเจ้าตัวของอายไลเนอร์นะคะไม่หลุดนะคะแล้วก็ไม่ทำให้แบบมันเป็นแพนด้านะคะแล้วก็สำหรับใครที่หนังตามันนะคะก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าแอมก็เป็นคนหนังตามันคนนึงเหมือนกันนะคะส่วนความของแบบเส้นของเขานะคะก็รู้สึกว่าเส้นมันคมกรีดง่าย control ง่ายนะคะแล้วก็สีค่อนข้างเข้มแล้วก็ให้เป็นแบบหัวพู่กันมาอย่างเงี้ยคือมือใหม่หัดแต่งก็ใช้ได้นะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะส่วนของมาสคาร่านะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ก็ปัดออกมาแล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็ทำให้แบบดูต่อขนตาดูยาวขึ้นดูมี volume มากขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบปัดแล้วดูแบบโอ้โห งอนขนาดนั้นก็ไม่ได้ใช่นะคะเพราะว่าราคาเขาก็1แท่ง 5.8 หยวนเท่ากับอายไลเนอร์เลยนะคะแต่ว่าปริมาณของเขาคือให้มา8กรัมนะคะส่วนเรื่องความกันน้ำนะคะมันสำหรับแอมเนาะที่เราทดสอบไปเมื่อกี้มันกันน้ำนิดนึงอะระดับหนึ่งอะก็คือถ้าเราปัดใช้ในชีวิตประจำวันนะคะก็คือได้แต่ถ้าเกิดใครจะปัดแล้วแบบ ไปเล่นน้ำทะเล ไปลงสระว่ายน้ำแอมคิดว่าน่าจะไม่รอดนะคะเพราะว่าต่อให้ข้างกล่องมันเคลมว่าเป็น waterproof ก็จริงแต่ว่ามันก็ waterproof ในแบบนิดๆหน่อยๆไม่ใช่แบบ waterproof แบบจ๋าเหมือนพวกแบบ Maybelline ไอ้ที่มันเป็นแบบ ฝาสีชมพูอันนั้นนะคือโคตรกันน้ำเลยคือเจ้าสองตัวนี้นะคะค่อนข้างจะมีหลายสีเลยค่ะอย่างมาสคาร่านะคะมันก็จะเป็นมาสคาร่ามีสีชมพูสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะคะส่วนอายไลเนอร์นะคะสีจะมีเยอะกว่ามาสคาร่านะคะมันเหมือนว่า บางคนที่เขาชอบแต่งแบบคอสเพย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมาะเนาะเพราะว่าราคามันก็ไม่แรงก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนแอมก็มีซื้อสีขาวมาติดไว้เพราะว่าบางทีอยากแต่งหน้าแบบอีกลุคนึงหรือแต่งหน้าอีกแบบนึงนะคะก็คือใช้สีขาวในการกรีดอาจจะดูแบบ เปลี่ยนสไตล์ในการแต่งหน้าเราไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แอมไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าที่ไทยมันจะมีขายไหมเดี๋ยวแอมจะลองเข้าไปแอป Shopee นะคะถ้าเกิดแอป Shopee มีแอมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะให้เพื่อนๆได้ไปลองสั่งซื้อกันนะคะแต่ว่าอาจจะต้องรอสินค้านานแบบ15 วันหรือ20 วันอันนี้แอมก็ไม่มั่นใจของแต่ละร้านเนาะและแอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอป Shopee มันจะมีขายหรือเปล่านะคะถ้าเกิดมันไม่มีแอมต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะคือเอาง่ายๆเลยนะเพราะว่าแอมอยู่จีนเนาะส่วนใหญ่ก็ของที่แอมจะมารีวิวส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจีนซะมากกว่านะคะเพราะว่าเครื่องสำอางไทยที่ขายในจีนอ่ะ มันค่อนข้างจะน้อยแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงกว่าที่ไทยแบบ เกือบเท่านึงเลยนะคะแบบเหมือนแบบมาสคาร่าของ Maybelline นะคะที่มันเป็นฝาสีชมพูอะที่ไทยใช่ไหมถ้าเราซื้อช่วงโปรหรือแท่งละ99หรือว่าไม่ใช่ช่วงโปรก็149แต่ที่นี่แบบแท่งนึงอะ เกือบ500อะเพื่อนเพื่อนเกือบ500คือมันแพงมากอะแล้วแบบเฮ้ยมันใช่ปะวะมันแพงไปป่ะอะไรอย่างเงี้ยแอมก็เลยแบบลองสรรหาแบบเครื่องสำอางจีนมาลองใช้นะคะแต่ว่ามันก็จะใช้ได้แค่เฉพาะบางอย่างนะคะอย่างเช่นรองพรมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยแอมก็จะใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะสีขาวมากๆๆๆขาวที่สุดแบบไม่รู้จะพูดคำไหนอะถ้าเกิดเพื่อนๆเคยแบบใช้รองพื้นของจีนอะก็คือแบบ ขาวมากขาวจนแบบถ้าคนผิวสีอย่างแอมใช้อะ คือหน้าลอยไปเลยอะเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะถ้าเกิดแอมทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้แอมรีวิวสินค้าจีนอีกนะคะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะคะเดี๋ยวแอมจะไปลองหาซื้อดูแล้วเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย